ผมหงุดหงิดมากผมยอมรับแต่คุณวัชเรศต้องรู้นะคุณคือใครคุณไม่ใช่คนธรรมดาแล้วจู่ๆคุณดันกลับไปปรากฏตัวคนอย่างนายปวินไปอยู่ในนิทรรศการที่พูดอยู่ข้างเดียวเรื่องมาตรา 112 นี่คือการพูดคุยอย่างมีอารยะต่อประเด็นที่เต็มไปด้วยความป่าเถื่อนตอหลดตอแหลโกหกหน้าด้านด้านป่าเถื่อนยังไงเพราะเรื่องของมาตรา 112 นั้นไม่ใช่เป็นเรื่องของความป่าเถื่อนแต่เป็นเรื่องของอีกฝ่ายหนึ่งเหยียดหยามด้อยค่าเผารูปพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวด่าหยาบหยาบคายๆลงไปพวกคุณนี่ละป่าเถื่อนแล้วคุณก็เอานิทรรศการนี้ไปออกด้านเดียวผมผิดหวังกับคุณมากและผมเนี่ยพูดแทนใจคนไทยอีกเยอะเลยเพราะคุณทำผิดอย่างมากผมจะเตือนคุณเอาไว้นะคุณจะทำอะไรทำด้วยจิตบริสุทธิ์คุณอย่าตกเป็นเครื่องมือของใครเป็นอันขาด แท้ที่จริงแล้วแก๊งทะลุวังคือลัทธิการหลอกเอาเด็กเยาวชนที่มีปัญหาครอบครัวมาใช้งานกลุ่มไหนคิดกิจกรรมคิดอีเวนต์กลุ่มนั้นจะเป็นหัวขบวนเมื่อดำเนินตามขั้นตอนเหล่านี้ได้ถือว่ากิจกรรมนั้นเสร็จแล้ววางบิลได้แล้วแล้วก็รับเงินได้นี่มันคือการสร้างหนังนะท่านผู้ชมโดยเอาเด็กคือหยกเนี่ยมาเป็นเหยื่อเป็นตัวละครสร้างภาพเอาไว้ให้เหมือนว่าหยกถูกรังแกถูกเพื่อนถูกโรงเรียนทอดทิ้งแม่งสร้างคอนเทนต์เพื่อให้ยายบุ้งไปเรียกเงินเขาการกระทำนี้เข้าข่ายว่าจะเป็นการกระทำผิดคือการค้ามนุษย์ถ้าบุ้งเนติพรนั้นเข้าข่ายขบวนการค้ามนุษย์ดำเนินการได้ทันทีเลยครับไม่ต้องไปหวั่นเกรงแล้วครับผมพูดได้เลยแล้วผมฟันธงได้เลยพรรคก้าวไกลเป็นตัวการสำคัญที่อยู่เบื้องหลังหยกตั้งแต่ต้นทั้งบนดินและใต้ดินได้รับการสนับสนุนทั้งในประเทศและต่างประเทศ ชอบพูดกันนักว่าคนต่างจังหวัดยังไม่พร้อมไม่พร้อมอะไรกันคนหนุ่มคนสาวคนรุ่นใหม่เขาโค่นบ้านใหญ่ลงไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ประชาชนในต่างจังหวัดเขาตื่นแล้วไม่มีอะไรดีเท่ากับตำรวจลงท้องถิ่นตำรวจที่ทำงานอยู่ทุกจังหวัด 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เป็นระดับประทวนทั้งสิ้นนั่นคือโอกาสที่ประชาชนจะมีสิทธิ์เรียกร้องหรือว่าสนับสนุนคนที่ทำได้จริงๆเพื่อความมั่นคงความปลอดภัยมันจะต่างอะไรกันตรงไหนถ้าคุณให้ตำรวจนั้นขึ้นอยู่กับการปกครองท้องถิ่นนายกอบจ.อย่าไปประมาทอย่าไปใช้ความคิดสั้นๆว่าถ้าอย่างนั้นอบจ.ก็เป็นมาเฟียได้เพราะมีคุมตำรวจในมืออ้าวทุกวันนี้ไม่มีอบจ.เป็นคุมตำรวจบ้านใหญ่ก็คุมตำรวจได้เช่นกันแล้วมันต่างอะไรกันล่ะ ศิลปะการต่อสู้อย่างมวยไทยก็ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่โด่งดัง ONE ลุมพินีจุดเปลี่ยนวงการมวย โจทย์แรกอันแรกสุดคือรายการมวยที่จัดในสนามมวยลุมพินีนั้นต้องไม่มีการพนัน คือพวกนี้เชื่อแล้วว่าถ้ามวยไทยมีต้องมีการพนัน ถ้าไม่มีการพนันไม่ใช่มวยไทย ผมคิดว่าเป็นความคิดที่เห็นแก่ตัวและบัดซบที่สุดในแง่ของ Soft Power ONE Championship เป็นที่รู้จักในเมืองไทยเพิ่มมากขึ้น ผมเชื่อว่า ONE ลุมพินีจะเป็นจุดเปลี่ยนมวยไทย Soft Power ที่ล้ำค่าที่ออกไปสู่ตลาดโลกให้คนไทยได้ภาคภูมิใจ และสามารถต่อยอดไปในเรื่องอื่นๆได้อีกมากมายนับไม่ถ้วน